เดี๋ยว มึงใครเนี่ย
อย่ารู้เลยไอ้น้อง จะบอกให้ คนอย่างข้ามันผ่านอะไรมาเยอะแล้ว <laughs> ไปไอ้สัตว์ถ่ายเพี้ยเลย เขาบอกมาว่าสถานที่แห่งนี้มันมีเนื้อปิ้งยี่ห้อหนึ่ง คนขายผมฟูฟู
ฟูฟูด้วย
ใช่อันนั้นก็ฟู
อะไรฟู
หมวกกันน็อก เนื้อปิ้งเจ้านี้เป็นเนื้อที่ไม่ธรรมดาเจ้าอื่นมาจากออสเตรเลียแต่ที่นี่มาจากอำเภอท่าแร่ <laughs> ใครกินแล้วก็ต้องหอน วิธีการขึ้นดู อ่ะ เฮ้ยของกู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 ข้ามเลย มึงเห็นไหมเขาบอกว่าห้ามออกเนี่ยเนี่ยมึงมึงซูมป้ายดีๆมึงโฟกัสตรงนี้เห็นไหมห้ามแล้วก็ออก ห้ามออกแม่งรถออกกันเป็นแถวเลย มากลับมากันต่อตอนนี้เรากำลังจะไป ร้านเนื้อปิ้งโบ๊ะบะของพี่พล่ากุ้งนะ
อ๋อฮะ
ซึ่งเป็นเนื้อที่มาจากประเทศออสเตรเลีย
ออสเตรเลียเลยเหรอ
ได้บินผ่านเกาะไหหลำ
ทำไร
กูไม่กูไม่แปลนะมึงเล่นเองนะ
เร็วเกิน
ร้านแกอยู่นี่ คือทำเลแกนะเว้ยเนี่ยเดี๋ยวกูจะให้อ่านกล้องให้ดูแล้วขอบเอา
อ่า
คือร้านอื่นทั่วไปอ่ะ
ไหน
เขามันซูมได้ป่าวะ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม มึงเห็นมึงเห็นป้ายตรงคำว่าห้องน้ำไหม
โอ้โห
แกจะไปขายตรงหน้าห้องน้ำ
นู่นนะ
ใช่เพราะว่ามันจะได้กลิ่นกลิ่นบรรยากาศของส้วมที่เข้าไปในคุกคีกับเนื้อ
สัตว์เลย วันนี้โบ๊ะบ๊ะเปิดเป็นร้านที่นี่วันแรกหรือเปล่าวะ
ใช่ คือแกแกเปิดแกเปิดมานานแล้วหลังจากที่แกนั้นได้เจ๊งไป สามสี่ ปี
ถามว่า
ฮะ
จริงเหรอ
ไม่ล้อเล่นแกเนี่ย ขายแบบ ไม้หนึ่งเนี่ยหูกำไรนี่ไม่ต้องพูดถึง
โหเยอะเลยเด้
ครับ เนี่ยปูให้อยากแล้วก็จากไปจุ๊ก แต่ต้องบอกเลยนะว่าบรรยากาศที่เนี่ยหลังจากที่ สถานการณ์โควิดเนี่ยตอนนี้คือเขาจะเริ่มให้ปรับเป็นโรคประจำถิ่นแล้วคนก็เลยมากันเยอะขึ้นตอนที่สมัยที่โควิดมาใหม่ๆที่นี่นี่เงียบมากเลยนะ
นี่ไงเจอแล้วใช่ป่ะ
ไหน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 
ใช่ป่ะวะ ชอบเนื้อ
อันนั้นชอบเนื้ออันมันชอบเนื้อ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไอ้เฮียโบ๊ะบ๊ะเขาอยู่ตรงไหนวะอ๋อนี่นี่นี่เราเดินเดินเลยไอ้สัตว์ ไอ้
เลยมาเป็นลูกเลย
นี่ถึงแล้ว
ถามแล้วรู้เรื่องก็จบละเนี่ยร้านพล่ากุ้ง
ตอนนี้ ตอนนี้เรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็น เนื้อ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เป็นเนื้อที่
อะไรเนี่ยอ้าวโอ้โห
มาจากอำเภอท่าแร่
ท่าแรก
ใช่แล่มาสดๆแล้วก็ลงที่นี่
อ๋อ อ๋อ
บินผ่านแอฟริกา
อะไรพิการด้วย
ใช่แอฟริกามันต้องอ้อมเพื่อในการขุนให้เนื้อมันมันสุก
อ๋อ
คนที่กินเนื้อเนี่ยคือรู้จักไอ้พวกแบบว่า medium rare เวลาเขาเขาจะจะจะขุนจะขุนให้มันมันเนื้อมันสุกใช่ไหมเขาต้องพอผ่านจากอำเภอท่าแร่ปุ๊บใช่ป่ะเชื่อจากที่สกลนครปุ๊บแล้วก็ขึ้นสุวรรณภูมิบินอ้อมออสเตรเลียมาฮะ
ตอนนี้มียูทูบเบอร์มานะยูทูบเบอร์ หลอดเสียใช่ไหม
ใช่ครับ
บินอ้อมออสเตรเลียมาแล้วก็มาลงที่นี่
ต้องบินอ้อมขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ต้องบินอ้อมต้องบินอ้อม
แล้ว
คือให้ให้เนื้อมันให้ให้มันไล่ไล่น้ำออกไงไล่น้ำออกไงฮะ
กูว่า
เออ
ถามผู้เชี่ยวชาญดีกว่าพี่สวัสดีครับพี่ว่ากุ้งครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยว
ดีฮะเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวกองเฮียอะไรเนี่ยอันนี้กองเฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมึงไลฟ์กันมั่วไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไอ้นี่ก็มีกล้องไอ้นี่ก็มีกล้องอันนี้ไลฟ์สดหรือว่า
ไม่ได้ไลฟ์ครับไม่ไลฟ์
ไม่เลยอะไรไม่เลยอะไร
อ๋อไม่ไลฟ์ถ่ายคลิป
ครับผมถ่ายคลิปครับ
ถ่ายคลิป
อ่ารบกวนติดไปตัวแล้วครับผม
เอาเอาไม่เอาไปตัวนะ กูจะกูจะเป็นป้ารัตนาและไอสัตว์แม่งไม้รอบคอเลย ไอ้เหี้ย
รัตนา
ว่าไงว่าไง ถามน้ำพี่อะไรไอ้สัตว์
อันนี้คือทำช่องอะไรฮะช่องอะไรฮะ
เป็นช่องผมเองครับไปให้สุดครับผมก็เลยแบบ
อ่า
ชื่อช่องไปให้สุดของคุณออฟ
ไปให้สุด ใช่ใช่ของออฟ
ใช่ครับนะฮะซึ่งคุณออฟเนี่ยเดี๋ยวเราเรามีโปรเจกต์กับคุณหนึ่งด้วยคือโปรเจกต์นี้นานละยังไม่ถ่ายกันสักที นะหลังจากเด็กใหม่ครั้งที่แล้ว
โอ้เด็กมอยเด็กมอย
เด็กใหม่นี่เด็กใหม่นี่ถือว่าชอบนะผมชอบนะส่วนตัวผมดูผมชอบนะ
เด็กมอย
เออผมชอบนะแต่ว่าแต่ว่ามันไม่ทำต่อไงมันก็เจอนู่นนั่นนี่หลายอย่าง
ใช่วิกฤตหลายๆ
ใช่
นะฮะ
อย่าง สถานการณ์หลายๆอย่าง
ใช่
เอออันนี้ฉีดยังฮะฉีดยัง
ก็ต้องเบรก
อ๋อฉีดแล้วฉีดแล้ว
ฉีดยุงนะ
อ่า
ฉีดยุงที่ห้องฉีดยัง
ไม่ฉีดไอเนี่ยแบบมัดสลิงแล้วก็ฉีดเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาสิเด็กดูเยอะ
อ๋อ
เออเรานี่ก็ลงมุก
ไม่หมายถึงแบบไอ้นี่ไงฉีดไล่ยุงไง
อะไรอะอะไร อ๋อไล่ยุงไล่ยุงเหี้ยอะไรมัดแขน
เออ
ยุงเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเวลายุงมันกัดกันพิษเข้าสู่หัวใจไงเลยต้องมัดแล้วก็แล้วก็ฉีดไว้
อ๋อ ยุงกัดตรงไหน
กัดตรงแขน
อ๋อแล้วพิษไปไหน
พิษจะแล่นเข้าสู่ไปที่ขา
อ๋อ
เราต้องเลยมัดตรงแขนพอเข้าที่ขาปุ๊บมันก็จะพุ่งออกตรงนิ้วโป้งตีนพอออกนิ้วโป้งตีนที่นี้ปุ๊บมันก็จะไหลกลับเข้ามาสู่หัวใจ
กูจะเล่นมุกไอไอไอ กัดที่คอมัดที่ไอเหี้ยนี่ไปทางอื่นละ ฉีกนี่ฉีก
ใช่ใช่ใช่
อ๋อฉีก
ไม่ไม่รู้หรอว่าตอนนี้ใน TikTok ผมเขาเรียกผมว่าอะไรตอนเนี้ย
ว่าอะไรฮะ
นักคอม
อ๋อโอเคแล้วรู้แล้วไอ้แล้วแล้วขอขอด่าทีนึงด่าหนึ่งชัดๆเอาด่าด่าด่าทีนึงด่า
ด่าใช่ไหม ยิ้มทำเฮียอะไรไอ้สัตว์
ใคร
มึง
อ้าวพี่
อย่าพูดคำนี้กับกูอีกนะ นักเลงเหรอ นักเลงเหรอ กูผ่านมาหมดแล้ว <laughs> ไอ้สัตว์ ไงชื่นใจ
เฮ้ยเหมือนว่ะเหมือนเหมือนนะคอมมาก
โอ้ยเจ็บคอชิบหายเลยไอ้เหี้ยเอา
อันนี้บอกก่อนนะฮะอันนี้คือคุณหนึ่งนะฮะเดี๋ยวสายเออที่ช่องดูช่องผมจะไม่รู้จักคุณหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ย ศักดิ์ศรีของเขาคือเป็นลูกของพี่จอร์จเชิญยิ้มนะฮะนี่
ใช่
ลูกก็แท้นะลูกพี่จอร์จเชิญยิ้มนะเขาก็เลยมีเชื้อของตลกอะไรอยู่ในตัวเขาด้วย
แล้วอย่างก็คือน้าเขาก็เป็นเพื่อนกับพ่อด้วย
นะนะนะคอมใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่โดนจับที่โดนแฟนจับได้ว่ามีกิ๊กแบบโบ๊ะบ๊ะเลยตั้งชื่อร้านว่าโบ๊ะบ๊ะใช่ไหมครับไม่ใช่ฮะ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่โอ้อะไรวะ
ต้องเราไม่คือ
โบ๊ะโบ๊ะบ้าบ้านี่คือการปะทุของเนื้อที่
โบ๊ะบ๊ะคือสูตรที่มันมาอย่างเร็วครับผม
อ๋อ
เชฟมาปรุงเร็วมากก็เลยได้สูตรเป็นโบ๊ะบ๊ะเลย
อ๋อ นึกว่าแบบโบ๊ะบ้าแบบมันดังบุ๊บุ๊บุ๊อะไร
เออผมผมนึกว่าแบบย่างเนื้อแล้วโบ๊ะโบ๊ะ
เอาก็ด้วยก็ด้วยก็ได้
เอาด้วยใช่ไหม
อ๋อ
ตั้งแต่คุณสองคุณมายืนนี่โอ้โหร้านผมนี่ขายไม่ได้เลยนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยอะตอนแรกขายดีๆตอนแรกขายดีๆอะพอมายืนเพิ่มเงียบกริบเลยตอนนี้
หนุนได้นะครับ
ไม่คือเขาแบบเขาเขินเขาเขินเขาเห็นเราถ่ายกันตรงนี้
อ๋อ
เออ
อ่ะเราไปถ่ายตรงหน้าห้องน้ำนี่ไงก็ จริงอ่ะอ่ะ คนมันก็เยอะอยู่แล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เรารอเรารอสมาชิกใหม่นิดนึง
อ่า
เดี๋ยวรอน้องมีใครนะไอ้มาลิอาจจะมา
เฮ้ยมาด้วยเหรออุ้ย
มาลิมาลิอาจจะมา
ชอบเลยมาเลียที่ว่าเนี่ยสามพวงยี่สิบอ่ะ
เนี่ยตรงแยก
เออตรงแยกเนี่ย
นั่นพวงมาลัย
เอาพวงมาอะไรเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
มาลิที่ใส่แดกกับกาแฟอ๋อ
อ๋อ ไอ้นมข้น
คู่แข่งกับเรือใบอ่ะอ๋อ
โอ้ ไอ้ที่ไอ้ที่ทำรูปทำ
เรือใบที่ตอกใส่บ้านอ่ะ
ทำรูปที่ทำรูปแบบนี้ใช่ปะทำรูปแบบนี้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยฉีกกันไปใหญ่ละต่างคนต่างไม่รับกันเลย ไอ้เหี้ยจะเล่นมุ้งของตัวเองอย่างเดียวไม่สนใจมุ้งคนอื่นเลย
เฮ้ยเราเป็นตลก
ไอ้นี่ก็มาทางนี้ไอ้นี่ก็มาต่อบ้านเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย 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 เราเป็นตลกที่แบบว่าเล่นแบบไม่ไม่สนใจใครอะ
เละเทะ เละเทะ
เออ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็กำหนึ่งนะครับก็ เราได้มาอยู่ที่ร้านเนื้อย่าง
เนื้อปิ้งโบ๊ะบะ
เนื้อปิ้งเหรอ
เออเนื้อปิ้ง
เนื้อปิ้งโบ๊ะบ๊ะนะครับผมคือร้านเป็นแฟรนไชส์ของ
พี่พากุ้ง
พี่พล่ากุ้งนะครับผมอย่างเงี้ยมาอ่อนบุญได้นะครับไม้แค่สิบสองบาทเองใช่ป่ะถูกต้องป่ะ
ใช่แล้วคือปิ้งให้สำเร็จรูปให้เลย
ไม้ เออ
คืออร่อยโดยที่แบบไม่ต้องใช้น้ำจิ้มอ่ะ
ใช่
อืม
อร่อยโดยที่ไม่จิ้ม
แล้วที่สำคัญก็คือเป็นเนื้ออ่าวัวขุนออสเตรเลีย
วัวกระทิงสเปน
อ่ามาจากท่าเล่ แล่สดๆจากอำเภอท่าเล่
ช่วยกันเชียร์กันสุดยอดเลย
สังเกตดูนะแล้วเนื้อแต่ละอันนี้แบบแม่งยุ่ยอย่างนั้นเลยแบบไม่ขี้รู้
เปื่อยไงหมักดีหมักดี
เอาเอาหมักดีเอาหมักดี
โหลด Wireless Go ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
อะไรอะโคเมก้าเหรอ
X ครับ X แฟนพอๆกับฟิลแฟนครับ
X Fan อ๋อ X Fan คนละอย่าง
อ่าครับผมท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมทางไลฟ์ของพี่พล่ากุ้งนะครับตอนนี้ผมได้อุดหนุน แปดไม้แล้วนะครับผม รับรองยังไงก็ต้องอร่อย
แดกก่อนแดกก่อนอย่าเพิ่งชม
อร่อย
มาดูถือเดี๋ยวเดี๋ยวถือ
อะไร อ่ะ ดูกันนะครับท่านผู้ชมฮะ <coughs> กินตรงนี้เลยเอาง่ายๆตรงนี้เลย
กินกันข้างร้านเลยนะฮะ ไม่อร่อยก็บ้วนใส่เตาไปเลยเอาเอางั้นเลย
<laughs> เอางั้นเหรอ
เอางั้นเลยใส่เนื้ออยู่แล้วนะใส่เนื้ออยู่แล้วนะ
ใส่เนื้อใช่ผมชอบเนื้อมาก
อ่าดู รอดูครับรอดูครับจากเตานะจากเตานะ
นี่คือจากเตาเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่คือไม้
นี่จากเตา เตานะฮะ เอางี้อร่อยขนาดไหนผมกล้าท้าคุณไปคลุกพื้นสักสามสี่รอบแล้วมากินเนี่ยก็ยังอร่อยเลยนะจริงๆ
เออ จริงเหรอ
จริงจริงจริง
งั้นเดี๋ยว
แดกธรรมดานะ
<laughs> โอเคธรรมดาก่อน
มึงทำหน้าเชื่อกูด้วยกูก็ตกใจหมด เออ
ขอรูดทีเดียวเลย
โอ้โหโหด ไม่ต้องอวยนะเอาแบบความรู้สึกแบบ จริงๆเลยอธิบายมาเลย อธิบายมาเลย
นี่ผมกลืนแล้ว
อ่าคืนละ
ช่วงตอนที่เคี้ยวครับ ช่วงตอนนี้ผมเคี้ยวไป
อ่า
มีความนุ่ม
นี่ครั้งแรกนะออฟไม่เคยกินนะ
นี่คือมีความนุ่มนะครับตัวมันก็ละลายในปากเลยอันนี้ผมพูดจริงผมพูดจริงผมกินไปแล้วเนี่ยผมสายเนื้ออยู่แล้วผมไปปิ้งย่างที่ไหนผมก็ต้องสั่งเนื้อแต่หมูผมไม่สั่งเลยนะ
อ้าวเหรออ๋อ
ผมกินแต่เนื้ออย่างเดียว
อืม
คือ คือต้องให้ลองจริงๆนะท่านผู้ชมไม้แค่สิบสองบาทเองเท่านั้นนะครับผมไม้แค่สิบสองบาทเท่านั้นน่ะ
โบ๊ะบะจ้าโบ๊ะบะลองลอง
ลองได้เลยครับผม
หน่อยลองหน่อยลองโบ๊ะบะหน่อย
อุดหนุนครับไม้ละสิบสองบาทเท่านั้นเองครับผม
ลองโบ๊ะบะหน่อยนี่ไงคุณออฟจัดไปเรียบร้อย
อร่อย
ผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านผมให้ผ่านเลยนะผมหมด
เรียบร้อย เรียบร้อย
มีสิบคะแนนผมให้สิบคะแนนเต็มครับผม
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
สุดยอดมากจริงๆใช่เพราะผมก็ไม่กินน้ำจิ้มสักเท่าไหร่แต่ถ้าเพิ่มอรรถรสก็คือจิ้มน้ำจิ้มไปด้วยนะครับ
คืออร่อยได้โดยที่แบบไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลย นี่ฮะ
นี่
นะฮะ
แต่เนี่ยคืออร่อยสำเร็จรูปเลย
นี่นี่นี่
อร่อยจริงๆ
อร่อยสำเร็จรูปเลย
นี่ นี่ฮะอันนี้ก็
ผมรู้ทีเดียวหมดไม้อ่ะบอกตรงเลยเนี่ย
ขาจร นี่ฮะ โอ้รูดรูดเกินนี่กินกินซะโหมเลย
หมดไม้
งานอีเวนต์มันมีสัญญาณเยอะครับไม่
ได้อ่ะ อร่อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งมึงพูดสักกูไม่เชื่ออยากกินเลยวะ
จริงๆอ่ะให้ลอง
เออ
ไม่เคยกินใช่ไหมเนื้อคือไม่เคยแตะเลย
เออ ไม่เคยแต่
อยากให้ลองสักครั้งเดียว ลองดู
หนึ่งไม่เคยกินเนื้อเหรอ
ใช่
หนึ่งไม่กินเนื้อมาเป็นเวลากี่ปี
ไม่กินไม่กิน โอ้ตั้งแต่ตอนเป็นทหารนะสิบกว่าปีอะ
พลิกชีวิตหนึ่งผมพูดเลย หนึ่งไม่กินเนื้อมาสิบปีครับแต่ว่าอาร์ตเออไม่ให้ออฟพูดซะบิ้วซะจนแบบหนึ่งแม่งแบบว่าไม่ไหวครับ
ไอ้เหี้ยน่ากินวะ เฮ้ยแต่มันหอม
เอาลองดูไม่เคยกินเนื้อมาสิบปีฮะ คนไม่กินเนื้อเลยนี่ถ้ามันถ้ามันคาวแล้วมันก็คาวอ่ะมันก็ไม่ไหวอ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้าถ้าไม่บอกว่าเป็นเนื้อไม่รู้เลยว่าเป็นเนื้อกูนึกว่าหมูเนี่ย
นะครับคนไม่กินเนื้อมาสิบปี
ไอ้เหี้ยกูกูนึกว่าหมูเนี่ย
เฮ้ยหนึ่งไม่กินเนื้อมาสิบปีฮะคุณผู้ชมฮะอันนี้จริงๆนะไม่โม้นะ
เฮ้ยมันโซ โซใหญ่เลยอะ
อันนี้จริงนะไอ้เหี้ยเอาแล้วมึงเจแตกแล้ว ใช้คำว่าเจแตกแล้วตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ยถ้าถ้าแบบถ้าไม่บอกว่าเป็นเนื้อนี่ไม่รู้เลยเนี่ยนึกว่าแบบเป็นพวก
ไม่มีกลิ่นเลยถูกป่ะไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นถูกป่ะ
ไม่มีไม่มี ไม่มีเลย
น่าจะคนกินเนื้อจริงจะรู้ว่ามันมี
ไม่มันมันมันเป็นกลิ่นของเนื้ออยู่
มันมีกลิ่นเนื้ออยู่
แต่นี่ไม่มีอันนี้ไม่มีเลย
แล้วพี่ใช่ มันเป็นกลิ่นของเนื้ออยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าคนไม่เคยกินเนื้อมานานอ่ะถ้าไปกินแบบที่มันสาบๆจริงๆเป็นเนื้อจริงๆอ่ะมันจะมันจะได้กลิ่นเยอะอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือหรืออะไรเงี้ยมันจะ
อืม ใช่
อ่า
มาเลย
แต่นี่ไม่ไม่ไม่มีกลิ่นเนื้อเลย
อืม อืม
ไงไม่บอกนี่นึกว่าเป็นเนื้อหมูเนี่ย
ไม่ไม่มันจะมีกลิ่นแตกต่างกัน
อืม
มันจะมีเครื่องเทศที่ช่วยในการรับรสด้วย สุดยอด
ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง ไม่กินเนื้อมันเป็นสิบปีฮะอยู่ๆมาแตก
เอาเว้ยควักแล้วครับ
เอาร้อยหนึ่ง
ซื้อร้อยหนึ่งกับตบมือดิครับหนึ่งซื้อร้อยหนึ่งครับโอ้โห
คือมันมันหมูอ่ะคือมันหมูชัดๆเลยอ่ะ
มันเนื้อไว้ผู้ชมฮะหนึ่งไม่กินเนื้อเป็นสิบปีนะฮะแล้วเพิ่งแดกเมื่อกี้เปิดประเดิมเข้าไปนะฮะเรียบร้อยเลย
นี่ เมื่อกี้กินกูไปกี่ไม้
สองไม้
เออคืนกูด้วย
เรียบร้อยเลย
<laughs> เออหนึ่งไม้ สองไม้ขอบคุณเออได้สองไม้คืนแล้วอ่ะพี่
เออ เดี๋ยว คืนไม้เพื่อน คืนเต็มเต็มสิ
อ้าว
อ๋อ
ไอเวน
หนึ่งไม่กินเอาแล้วมึงเปิดประเดิมเปิดบริสุทธิ์แล้วอย่างเงี้ยยับ
เป็นไงบอก
ยับ
ไอ้
แล้ว
ต้องไม่พากูมานี่กูไม่กินเลยเนี่ย
ผู้ชมนะหนึ่งไม่กินเนื้อจริงๆนะกี่ปีแล้วที่ไม่กินอ่ะกี่ปีแล้วอ่ะ
สิบปี
สิบปี หนึ่งไม่กินเนื้อมาสิบปีสาเหตุที่ไม่กินคืออะไร
ตอนนั้นเป็นทหารน่ะแล้วทีเนี้ยเขามีเลี้ยง
อ่า
ตอนนั้นแบบเขามีแต่เนื้อ
อ่า
แล้วก็คือที่ไทยที่มีเนื้อเพราะว่ามันมีคนในค่ายที่เขาเป็นอิสลามเขาไม่กินหมูเขาเลยไม่ไม่ล้มหมูให้ล้มเนื้อ
อ่า อ่า
แล้วคือตัวตัวผมเองอะไม่ได้กินเนื้อมานานแล้ว
อืม
แล้วตอนนั้นพอไปกินทีนี้ปุ๊บมันรู้สึกแบบ วันนั้นแบบอ้วกแตกเลย
กินเนื้อแรงมาก
แรงแบบ
สงสัย
ไม่ไหว
อืม
คือง่ายมันอยู่ที่กรรมวิธีใช่กรรมวิธีเขา
ทำไม่ดี ทำไม่ดีว่างั้นเถอะกิน
มันก็เลยแบบฝังใจอ่ะ
ก็คือฝังใจไม่กินอะไรอีกเลย
อืม
ใช่
แต่วันนี้ฮะที่มึงถืออยู่นี่คือเนื้อนะฮะ เป็นไงฮะ
กินคู่กับมันอ่ะสุดยอด
ดูหน้าดูหน้าโอ้โหเย้ย
เออเป็นไงล่ะ
แววตานี่คือแบบว่าแววตานี่คือแบบของจริงอ่ะ
มะ
การตีผมหน่อยว่ารสชาติเป็นไง
อร่อยมากถ้าอารมณ์แบบคนกินหมูปิ้งอ่ะ บางบางบางอันมันต้องแบบใช้น้ำจิ้มนะแต่เนี่ยคือไม่ต้องใช้เลยแล้วอย่างก็คือความรู้สึกไอ้เหี้ยแบบ
เฮ้ย
ไม่เหมือนหมูปิ้งอ่ะ
เออ
เออ
หมูปิ้งจะชัดอ่ะไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรแล้วมันไม่มีไม่มีกลิ่นคือแบบกลิ่นกลิ่นของเนื้อ
อืม
ไม่มีอะไรแต่เนี่ยเป็นกลิ่นของเครื่องเทศ
อ่
อืม
เออ
า
โอเคจบ
สุดยอด <laughs>
มึงนู่นมึงนู่น
ไอออฟเหรอ
ไอ้ออฟ
มึงทำตะบะกูแตกนะ
เฮ้ยจริงๆอร่อยลอยบอกแล้วให้ลอง ถ้าสายเนื้อว่ากูสายเนื้ออยู่แล้วไง อร่อยจริง
มีเบียร์สักขวด
เออเออจริงอ่ะ
เอ้ยเออ
อร่อยจริงเนี่ยกินหน้าร้านเลยเอากินหน้าร้านเลย
เออ ไม่ไม่
โบ๊ะบ้าครับโบ๊ะบ้าครับโบ๊ะบ้ามาแล้วครับ ลงอีกแล้วครับโบ๊ะบ้าลงมาอีกแล้วครับผมนี่ ดูดูนะฮะ
เฮ้ยน้ำกินไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมึงไปนั่งนู้นไปนั่งนี่ทำไมนั่งนู้น
ตรงนี้แหละสบายผมแล้ว <laughs> มึงเหรอ
อร่อยจริง
อ่ะ มันต้องลอง
ๆมันลืมภาพแบบเก่าๆไปเลย
อืมคนละแปดไม้เป็นไงจุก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  จุก คือแบบ ปกติเป็นคนชอบกินจริงกูเป็นคนชอบกินเนื้อมากกว่าหมูมันได้ลิ้มรสความอร่อยของเนื้อจริงๆอ่ะ เนื้อแต่ละสัดส่วนอ่ะมันไม่เหมือนกัน อร่อยมาก
ก็ดูดิหมดแล้วเดี๋ยว
ใช่มีบางคนเขาบอกว่าร้านเนื้อปิ้งที่เขาเจออ่ะมันจะแบบเหม็นเหม็นสาบ
อืม
แล้วบอกว่าอันนี้ไม่เหม็นมันจะหอมสมุนไพรมากอะไร
ครับ อืม
เขาก็เลยบอกว่าเลยบอกว่าเดี๋ยวมาลองร้านนี้ร้านนี้อร่อยอะไร
ใช่ ใช่ครับเพราะสไตล์การที่ผมมาเคยย่างเนื้อก็คือแบบใช้การหมักแบบว่ามีแบบ พวกเม็ดผักชีโขกคั่วอะไรอย่างเงี้ยครับผสมไปด้วยเพื่อให้มันดับกลิ่นเนื้อบางส่วนได้
เลยได้ไหม
อ่า เอางั้นเลยเหรอ
อร่อยขนาดนั้น คุ้มมาก
อร่อยครับ หมด หมด
วันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าคือมึงทำให้กูสามารถแบบ ลืมภาพเก่าๆไปได้เลยที่สาเหตุกูไม่กินเนื้อ มันทำให้ เอ่อ คนที่ไม่กินเนื้อไอ้เหี้ยไม่ทำให้กินเนื้อได้อะ
อืม
อืม ก็คงรู้เหตุผลแล้วนะว่าทำไมถึงไม่กินเนื้อแต่เนี้ย
เข้าใจเข้าใจ
ได้กลับมากิน เออ
กูเคยไงเพราะว่าการกินเนื้อที่แบบว่าไม่ไม่อร่อยอ่ะมันก็จะไม่อร่อยอยู่งั้นก็เราก็จะฝังใจใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเรามาเจอแบบกระสิ่งที่แบบว่าเออเนื้อเนื้อส่วนนี้นะเนื้อส่วนนี้นะมันอร่อยแบบแตกต่างกันยังไงก็คือมันอร่อยจริงๆอ่าเราถึงได้ลิ้มลองได้ลิ้มรสดูคือยังไงครับเกิดมาก็ต้องลองกินถ้าไม่ลองกินมันจะไม่รู้ถึงความอร่อยได้ยังไงอืม
ใช่ เออ แล้วที่สำคัญเลยคือเห็นเขาบอกว่าเนื้อโคขุนเนี่ยเป็นเนื้อที่แบบแพงนะ แล้วแค่สิบสองบาทเองถือว่าคุ้มนะ
ใช่แต่ก่อนนะที่ว่าแพงใช่ไหมแต่ตอนนี้คือราคาย่อมเยาเราสามารถควักกระเป๋าแล้วซื้อได้เหมือนกัน
อืม คือเป็นราคาที่เอื้อมถึง
ใช่เอื้อมถึงใครก็กินได้
อ่านะครับแล้วก็นี่ก็คือเป็นเรื่องราวของความสนุกส่วนหนึ่งของรายการนี้นะฮะถ้าหากว่าคำพูดใดนะฮะที่ฟังดูแล้วรู้สึกว่าอาจจะกระทบกระทั่งกัน
ใช่ครับ
ทั้งวาจานะฮะ
พูดวาจาใดที่ไม่เหมาะสมก็ขอประทานอภัยในณที่นี้นะครับหน้าที่ตลาดตลาดเลียบด่วนนะแห่งนี้แล้วก็ร้านโบ๊ะบะ
อ่าไม่ ครับผม เรียบด่วน โบ๊ะบะนะฮะผม
เนื้อปิ้งนะครับผมไม้ละสิบสองบาทนะครับผมก็ขอประทานอภัยไปเพียงแค่นี้ถ้าพูดอะไรที่ผิดไปนะครับผมนี่ครับเจ้าของแฟรนไชส์อยู่นี้ครับเจ้าของ
ครับ ครับผม ครับผม อ่าเจ้าของประชาอยู่นี่อ่ะ
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณที่
ฝากได้เลยครับผม
ขอบคุณที่มานะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ไอหนึ่งตะบะแตกนะครับวันนี้อันนี้ไม่เฟกนะเรื่องจริงนะผมก็เพิ่งรู้ว่ามันไม่แดกเนื้อมาสิบปีแล้วมากินโบ๊ะบ๊ะแล้วแม่งขนาดนั้น
ไม่เพราะว่าตอนแรกที่มาครั้งแรกคราวนั้นอะที่ว่าผมมากับพี่เอแล้วที่พี่ขายทอดมันอะ
เออ
ผมไม่กินนะผมกินทอดมันอะ
เออมึงกินทอดมันแต่ว่าวันนี้ไอออฟมันรีวิวถ้ามึงไม่ไหวขอบคุณออฟด้วยละกันที่เป็นสะพานต่อให้นะฮะให้หนึ่งไม่ไหว
เออ โอเคขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณ นะขอบคุณ
ผมครับพี่ครับ
ครับครับ
นะติดตามช่องนี้ด้วยนะขอบติดตามช่องเขาด้วยอะไรนะชื่ออะไรนะ
ครับผม ไปให้สุด Channel ครับผม
ไปให้สุด Channel นะฮะไอ้เหี้ยชื่อมันเยอะแยะไม่ตั้งนะฮะไปให้สุด Channel นะฮะโอเคครับผมขอบคุณนะฮะ
ครับผมครับมาครับครับครับพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ใช่ กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจและทำคลิปต่อๆไปได้
ครับ
นะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆสำหรับในการรับชมในวันนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ